สัมมาสัมพุทธัสสะ สุจินังวัตเมธานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานังโห
ครับสวัสดีครับสมาชิกช่องทิศสอนนวัดสุขุสุขนะครับผม
ตุ อิมานิมะยังภันเต
ครับวันนี้ก็มาเช่นเคยนะครับผมก็มาแต่เช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้ท่านพระอาจารย์
ภัตตานิ
ท่านก็น่าจะฝันหวานแต่เช้านะครับ
สัปปริวาราน
เพราะว่าติดภารกิจนะครับ
ิ
ผมในวันพระใหญ่ด้วยนะครับ วันนี้ไปลงอุโบนะครับ
ภิกขุสังฆัสสะ
ผม ที่เขาสวนกวาง
โอโนชยามะ
นะครับ
สาธุโนภันเต สีลวันโต อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ทีฆรตัง
FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม
หิตายะ
ครับวันนี้ก็มาเช่นเคยนะครับสำหรับวันที่ทางญาติธรรมหรือ FC นะครับรอคอยนะครับผม
สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลสังว ร
เพราะว่าเป็นวันฝันหวาน
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ของท่านพระอาจารย์
ขอน้อมถวาย
ชัยชนะภูริยาโนนะครับ วันนี้นะครับก็
ซึ่งภัตตาหาร
น่าจะมาแต่เช้าหน่อยนะครับ แล้วก็
กับทั้งของบริวา
จะ มาบอกบุญด้วยนะครับผม
ร อันเป็นสังฆทานเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่ท่านผู้ทรงศีลสังวร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอท่านโปรดจงรับ เมื่อรับแล้ว จงได้เป็นประโยชน์และความสุข
นี่นะครับดูบรรยากาศนะครับผมแล้วก็จะได้ถวายภัตตาหาร
ความเจริญความรุ่งเรือง
พระอาจารย์ท่านจะ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เมตตานะครับผมฝันหวานแต่เช้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเป็นวันพระใหญ่เป็นวัน
แก่ ญาติทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย
15ค่ำแม่นปะจริงเช้า15ค่ำเนาะ
มีมารดาบิดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญ
ครับวันนี้ที่สอนก็ จะบอกบุญสักหน่อยนะครับผมบอกบุญใครอยาก จะร่วมบุญนะครับผมเปิดบุญเปิดโชคในวันนี้นะครับผม ครับหรือว่าผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพไฟนะครับผมบินไฟวันนี้นะครับผมบินไฟ ครับเดี๋ยวที่สอนจะบอกบุญก่อนนะครับแล้วก็ อันนี้ก็กำลังจะถวายภัตตาหารเช้านะครับ
ผมก็สวัสดี
นะครับดูบรรยากาศนะครับผม <laughs> ดูบรรยากาศวัดใหม่ชัยชนะ ครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่กดติดตามฝากด้วยนะครับเมื่อนี้พวกได้กดติดตามถือเลขแท้ครับกดติดตามทิศสอนนะครับผม ถือเลขแท้แน่นอนนะครับผม3ช่องนะครับทิศสอนนอนวัดทางแม่น้องมีแล้วก็ทางช่องวัดใหม่ชัยชนะนะครับผม ครับวันนี้นะครับทิศสอนก็ จะมาบอกบุญก่อนนะครับผม ปริศนาธรรมจะลืมเด้อ ว่าพิษคำเมื่อวานนี่ ข้าว3 สอบนะครับผมข้าว3 สอบอย่าลืมนะครับคุณอนุข้าว3 สอบ ครับวันนี้นะครับที่สอนก็จะมาบอกบุญ ก่อนจะดูท่านพระอาจารย์ฟังฝันหวานนะครับผมที่สอนก็จะบอกบุญก่อนจะ เอาโชคนะครับ วันนี้นะครับค่าไฟท่านพระอาจารย์มานะครับผม เสียแพงครับเมื่อนี้พระอาจารย์ ไงหลังตึงเลยนะครับค่าไฟ เดือนนี้นะครับผม แพงแพงนะครับค่าไฟเดือนนี้นะครับผม จาก 2,500 เป็น 5,200 นะครับผม 5,000 กว่าบาทอยู่วัดนะครับผม
ตอนนี้ก็ขอถือโอกาส
จาก 2,500 เป็น 5,200 ครับ
บรรดาพี่น้องที่ได้ร่วมนำภัตตาหารมาถวายท่านพระอาจารย์ชัยชนะภูริยโน
ผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพมื้อนี้ ค่าไฟนะครับผม พระอาจารย์หงายหลังตึ้งนะครับผม
แล้วก็มีผู้ร่วมบริจาค
ค่าไฟ
เสียต้นลงทะเบียน
พอยังนี้รันงวดที่แล้วนะครับผมเข้า62นะครับค่าไฟท่านพระอาจารย์
มาทำบุญเมื่อวันที่ 16 นะครับ พอดีว่าช่วงเช้านี่ก็โทรหากับคุณพ่อสมานปุยชา
หลักกิโลเฮียนไม่มีนะครับผมมีแต่ใบไฟเฮียนนะครับใบไฟเฮียนวัดใหม่ชัยชนะ
คุณพ่ออาจารย์สมมา พอดีผมมันดวงดีอยู่ตัว นะครับ
จากค่าไฟนะครับผม
เพราะว่าตามที่จริงแล้วผู้ที่จะร่วมถวายพระญาติพระโยมพระพี่น้องถวายก็คือคุณพ่อสมานปุยชา
2,500 เดือนที่แล้วนะครับงวดนี้ 5,200 ป้าตัวเลขนะครับผม วันนี้นะครับหรือใครอยากจะเป็นเจ้าภาพนะครับอยากจะเป็นเจ้าภาพค่าไฟฟ้านะครับผม
ต่อไปนี่ครับวัดไม่ชัยชนะเฮามีนายก จับไม่ก็แล้วก็คงการพบ
โอ้มาแล้วนะครับคุณวิชิตนะครับ 100 บาทค่าไฟฟ้านะครับ
ขัดของและจะน้อยก็ไป พุทธนนวิทย์จากพรรษานี่คงจะเก่ง
ช่วย ค่าน้ำค่าไฟทางวัดใหม่ชัยชนะนะครับผม
นะครับ ต่อไปครับมีท่านร้อยตำรวจเอกสิงห์ทองแก้วนาค
จาก 2,500 เป็น 5,208 บาท
ท่านแม่ผู้
54 สตางค์นะครับผม
นิพาพรนะครับ
ครับเดี๋ยวที่สอนจะให้ดูนะครับแล้วก็จะให้ดูหมายเลขบัญชีด้วยนะครับในวันนี้นะครับผม
ได้ร่วมบริจาค นะครับอีก 100 บาทผมขอบคุณมาก
พญานิรันดร์เตรียมปากกาจดเด้อ
นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าท่าน
คุณอไทยนะครับ บินไฟฟ้านะครับผม
สิงห์ทอง หลายมืออยู่บริจาค
เอาจัดเลยได้จัดเลยพญานิรันดร์เห็นตัวเลขบินไฟฟ้าแล้วจัดเลยเด้อ
มีมือนี้ก็ถือว่ามาโชคดีท่านได้มาร่วมนะครับเป็นการถวายพระทหารให้ท่านพระอาจารย์ชัยชนะภูริยาโน
ครับหรือใครอยากจะช่วยค่าน้ำค่าไฟนะครับผมค่าน้ำค่าไฟนะครับ
คุณแม่แสงเอ็ด รักดีที่อาจได้มาร่วมทำบุญอีก50
ค่าน้ำค่าไฟนะครับผม
บาทขอประกาศให้ได้รับทราบกันนะครับพี่น้องเขา มาถึงพี่น้อง
นี่นะครับ
มารวมอยู่ในขณะนี้นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นใครอยากจะอนุโมทนาบุญในวันนี้นะครับผม
คุณพ่อประสาท นะครับงานศิลป์อีก 100 บาท
หรืออยากจะทำบุญเพื่อเปิดบุญเปิดโชคหรือช่วยค่าน้ำค่าไฟของทางวัดใหม่ชัยชนะ
พระมาดาคู่ พอผลอีก 100 บาท
ก็สามารถโอนผ่านหมายเลขบัญชีนะครับผมที่สอนจะบอกเปิดบุญก่อนนะครับ
จิตกิยา ลูกหยอดอีก 100 บาท
ก่อนที่เราจะรับโชคนะครับผม เป็นกรุงไทย 428-0399-778 นะครับ เป็นหมายเลขบัญช
พี่น้องที่มาหีอดมาถึงในมือนี้ก็ถือว่า
ธนาคารของท่านพระอาจารย์ แล้วก็ ID ไลน์นะครับ2 เบอร์
บุญหลวงหลาย คุณแม่งานยิ่งลูกบวช
add ไว้เลยนะครับวันนี้นะครับผมเผื่อมีทีเด็ดเดี๋ยวที่สอนจะส่งทาง
40 บาท
ID ไลน์นะครับผม
คุณสม ศรีนินนะครับ
0625707395 0612424172 นะครับผม
ศรีพักดีนะครับอีกมาร่วมทำบุญอีก คงจะเป็นปัจจัยเท่าไหร่ครับ100 บาทหรือเท่าไหร่นะครับประมาณนั้นนะครับบนในร่องตัวนี้ก็ขอบคุณมากๆคุณแม่นงเทแสงนะครับอีก100 บาท พี่น้องได้มาร่วม
นะครับใครที่ร่วมบุญนะครับเดี๋ยวที่สอนจ่านรายนามรายชื่อนะครับ
นะครับแต่ละศีลแต่ละศีล
คุณ
มีบรรดาพ่อพี่น้องที่เคารพ
ณฤมลกองแก้วนะครับผม
ได้มาร่วมกันศีลนี่เป็นปัจจัยตอนนี้เราจะ
ช่วยค่าไฟ 50 บาทนะครับผมโอ้อนุโมทนาบุญนะครับผม
ถวายท่านพระอาจารย์ชัยชนะภูริยโน นะครับทุกศีล
คุณโจแบ็กนะครับโจแบ็ก
ศีลนี่มีบรรดาพ่อพี่น้องที่เคารพ
FC ที่สอนนะครับโจแบ็ก
นะครับได้มาร่วมกันก็รู้สึกว่าหลายพอสมควร
ค่าน้ำค่าไฟ
ก็ถือว่า นะครับเป็นบุญญาบารมีของญาติของโยมเป็นบุญญาบารมีของ
คุณโจแบ็กนะครับช่วยค่าน้ำค่าไฟ 100 บาทโอ้อนุโมทนาบุญเด้
ญาติธรรมซึ่งเดินทางมาจากไกลจากไกล
อคุณโจแบ็กในวันนี้นะครับ
พี่น้องเดินทางมาจากบ้านหนองแฮ
ท่านที่ ร่วมอนุโมทนาบุญในวันนี้ก็ขอให้เป็นบุญทันตาเด้อครับ
มือนี้มา จากวัดด้วยนะครับ เขาเรียกว่ามาจาก
เสียงไม่ดังก็ที่สอนครับผม
เช้านะครับ ทำวัดเช้าทำวัดเย็น
บินไฟนะครับงวดที่แล้วนะครับผมแตก
นะครับเขาเรียกว่าวัดข้างหาคำ นี่เป็นวันพระใหญ่ด้วย
ตรงเป๊ะเลยนะครับผมงวดที่แล้วนะครับผม
จึงขอถือโอกาสนี้ขอความเป็นบรรดาพี่น้องที่เคารพมาหอมรถในตรงนี้
งวดนี้ 5,208 บาท 54 สตางค์นะครับ
นะครับต่อไปก็จะเป็นการทำวัด
เอาเดี๋ยวที่สอนสิ
ของคุณยายมาลีคุณหมอก็ถวาย
ให้เบิ้งนะครับ หรือวันนี้นะครับ ท่าน
ภัตตาหารเสร็จ
วัชรเดชเห็นค่าไฟบ้าเนาะครับผม
ขอถือโอกาสนี้
ค่าไฟวันนี้นะครับของท่านพระอาจารย์นะครับผมดูให้ดีๆนะครับผม
ไว้ เพราะว่าทุกครั้งทุกท่านครับอาหารพระอาจารย์หลายนะครับถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีของท่านพระอาจารย์นะครับ
ครับ กีอยุธยาครับค่าไฟนะครับพี่ยา
แต่ก็มาจากวัดของเยี่ยมวัดใจของบรรดาของพี่น้อง
ค่าไฟเดือนนี้จาก
ภัตตาหารที่มาถวายก็รู้สึกว่าพี่น้องจะดีใจมาก
2,500 นะครับผมจาก 2,500 เป็น 5,200 นะครับค่าไฟเดือนนี้นะครับผม
เพราะว่าขณะนี้ท่านอาจารย์ก็เน้นบอกว่าเศร้า
5,254 บาทเอ้ย 54 สตางค์
ของญาติธรรมจึงสิมาร่วมงานครั้งต่อไป
เห็นไหมครับเนี่ย
นะครับเป็นสถานที่รองรับเพราะว่าจะเป็นรองรับพระคุณเจ้ารองรับ
พี่ยาครับ ที่อยุธยา นี่นะครับผมช่วยค่าไฟ
ญาติธรรมรองรับบรรดาพ่อพี่น้องที่เคารพ
100 บาทโอ้อนุโมทนาบุญนะนี่นะครับค่าไฟ
เฮ็ดไว้แล้วนะครับ ถือว่ามามือนี้ครับ
เดือนนี้ดูนะครับผมโอ้ยพระอาจารย์หงายหลังตึ้มเลยนะครับ
ขออนุญาตเบิ่งตามคุณพ่อคุณแม่ครับ
นี่นะครับ 5,208 บาท 54 สตางค์
ร่วมทำบุญ ในวันพระช่วงพรรษานี่ก็รู้สึกว่าหลายพอสมควร
ครับผม ครับวันนี้นะครับใครที่โชคดี
นะครับ
ช่วยค่าน้ำค่าไฟก็ขออนุโมทนาบุญ
แต่ว่า ถือว่า
ให้เฮงๆรวยๆปังๆนะภายในนั้นเห็นตัวแดงๆป่ะครับ
หลายหลาย นะครับ ของจังหวัดต่างๆนี่ก็พบบรรดา
20854
ท่านที่คุณตาคุณย่ามาจากวัด
ค่าไฟครับค่าไฟ
วัดไม่ใช่ชนะของเราถือว่าอุดมสมบูรณ์
ช่วยค่าไฟนะครับผมเดือนนี้ดูนะครับผม
มีพี่น้องซึ่งเดินทางมาจาก คุณพ่อสิงห์ทองนะครับคุณแม่มณี
5,208 บาท 54 สตางค์นะครับงวดที่แล้ว 62 แตกนะครับผมงวดที่เห็นไหมครับผม
จากบ้านคำศรี รับศีลกับ
นี่เดือนที่แล้วนะครับเดือนที่แล้วนั่นมาเห็นไหมครับผม
ท่านพระอาจารย์เขามีความรู้สึกว่าขอบคุณมาก
62แตก
เอาเสียบต้นไปเรื่อยๆให้แม่มาเสียบต้นไปเรื่อยๆ
เดือนที่แล้วนะครับผม มาเดือนนี้นะครับผมปั๊บ
ต่อไปก็จะได้มีการทำวัด
ดูให้ดีๆนะครับผม
นะครับถวายภัตตาหารเสร็จนะครับ
เอาปิดตู้รถมีเนี่ยไฟยี่นี่ลัน
คุณแม่นาลีวงบัวนี่คนนี้ก็93 ปีแล้ว
นี่นะครับผม
เหลืออีก โอ้หลายปีอยู่หลายสิบปี นะครับยุบไปแม่ยุบไป
เอานะครับ
เลยใช่ไหมไปมาได้
ใครอยากจะช่วยค่าน้ำค่าไฟนะครับผม
นี่เขาเรียกว่าคนบุญ
ช่วยค่าน้ำค่าไฟช่วงที่ท่านพระอาจารย์ทำภารกิจเดี๋ยวอีกสักพัก
นะครับ บุญในสิ่งว่ามันคุณแม่นาลีก็ได้คุณแม่ต้องเฮ็ดเอาทำเองอยู่กับพี่กับน้องวัดทุกผู้ทุกคน
ท่านก็น่าจะฝันหวานนะครับผม ค่าน้ำค่าไฟนะครับผมค่าน้ำค่าไฟ
ก็เห็นพี่น้องมาจาก บ้านคำบงก็มีถือว่าแม่น
ค่าน้ำค่าไฟนะครับผมใครอยากจะร่วมนะครับ
คำบงก็มี
ร่วมเปิดบุญเปิดโชคในวันนี้นะครับกรุงไทย 42803997778 นะครับผม
คุณชวีวัน แล้วมาบ่เศร้าจักเถื่อ เป็นอสมพ่อ
ID ไลน์นะครับ add ไลน์เลยนะครับผม อันนี้นะครับเดี๋ยวที่สอนจะอ่านรายชื่อนะครับผม
พี่น้องคำบงเป็นอสมพ่อ ตั้งจิตตั้งใจขี่มอเตอร์ไซค์มานะเก่ง
คุณสุดใจนะครับผมร่วมค่าน้ำค่าไฟ 100 บาทโอ้อนุโมทนาบุญนะครับผม
ถือว่าเก่งมาก นะครับตั้งจิตตั้งใจมาก
ก็ขอให้ได้
ช่วงนี้ก็ขอถือ้โอกาสคุณแม่โชคดีโชคดีเด้อุ
ปังๆเด ออันนี้ค ณจีนะครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ
รับ พ่อจากพระอาจารย์ชัยชนะภูริโต ต่อไปก็รับพ่อนะตรวจ
109 บาทนะครับผม
มาตรวจน้ำพร้อมได้ไหมเด้อ อยากตรวจก็จะตรวจน้ำพร้อม รับพ่อจะไปตรวจน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
สำหรับตัวเลขของเจ๊อยุธยานะครับน่าจะเป็น
ให้เจ้ากรรมนายเวรที่ยังต่างๆนานา
831 แล้วก็ 43 นะครับเดี๋ยวที่สอนจะให้ดูท้ายๆคลิปนะครับผมตัวเลขของเจ๊อยุธยา
คุณแม่มีความสุขให้คุณแม่มีความเจริญให้คุณแม่โชคดีตลอดไปนะครับ
831แล้วก็ 43นะครับผม ครับเดี๋ยวที่สอน
ต่อไปไม่สิ่งดีกว่า
ก็จะ
มันเป็นน้ำบุญตัว
ไลฟ์สดบอกบุญไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม
เป็นน้ำบุญของท่านอาจารย์ที่มาตั้งวัด
เอาให้ช่องวัดใหม่ดูหน่อย
นะครับเขาขาดญาติขาดโยมเยอะเถื่อ ญาติโยมมาหาว่าเท่าจักเถื่อ
ค่าน้ำค่าไฟบอก FC อ่ะ
บอกว่ามาจากไกลจากไกล
FC บูด้วย
จังน้อยกับโทรศัพท์ทั้งสามเครื่องก็สิไล่ออกให้พี่น้องตั้งจังหวัดให้พี่น้องทั่วประเทศได้รับ
อาจารย์ไงหลัก
เห็นได้รับรู้พี่น้องผู้ใดสิร่วมทำบุญ
จาก 2,500 นะครับเป็น 5,200 นะครับเดือนนี้นะครับผม
นำ หมายเลขโทรศัพท์หมายเลข
อันนี้ตัวเก่าที่ออก 26
ธนาคารของเราอยู่กับเบอร์ โทรศัพท์ทุกเครื่องนะครับเพราะว่าอยู่โทรทำบุญ
ครับเดี๋ยวก็นะครับไปดูเรื่อยๆก่อนค่าน้ำค่าไฟ
นะครับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ไล่ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับตัวเลขที่เจ๊อยุธยาจับเดี๋ยวที่สอนจะให้ดูท้ายคลิป
นะครับ ช่วงที่ไล่ก็คือมีการ
เดี๋ยวช่วงนี้ไปดูบรรยากาศที่วัดใหม่ชัยชนะก่อนนะครับผม
นะครับจับบัตร นะครับโดยเฉพาะที่นี่พี่น้องบางท่านบอกว่าคนนี้ฝันหวานก็มันนี่
ว่ากำลังประเคนอาหารอีกสักพัก ท่านพระอาจารย์
นะครับ ผมนี่ต้องมา
คุณอุบลนะครับผมร่วมค่าน้ำค่าไฟ 200 บาทโอ้อนุโมทนาบุญเปิดบุญเปิดโชค
600 บาท คือไล่ดีนี่แหละมาก็เศร้าจักเถื่อ
ในวันนี้นะครับผม
ท่านเป็นผู้โชคดีเป็นผู้เขาว่าบ่เศร้าจักเถื่อ
คุณ กิตุ
ถือ
กิติพาดานะครับผมก
ว่าในสมัยที่อยู่กับพระเดชิพระคุณหลวงปู่
ติพาดา109 บาทโอ้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม
หมอลำคนฟังเป็น นะครับเป็นคนอำเภอเมืองเป็นคน
ครับค่าน้ำค่าไฟในวันนี้นะครับผมใครอยากจะช่วยหรือเปิดบุญเปิดโชคหรือใครที่โชคดีในวันนี้จะเป็นเจ้าภาพนะครับผม
อายุ
5,208 บาท54 สตางค์
เรื่อง
จาก 2,500 เป็น 5,200 นะครับผมเดือนนี้นะครับแพงอีหลีครับผม
พี่ จงดูแลรักษาคุณตาคุณยายสุขุมคนที่มาในโอกาสนี้นะครับ
<laughs> เดี๋ยวสักพักนะครับถวายพระทหารเสร็จแล้วก็จะเป็น น้องพี่ นี่นะครับจาก 2,500 เป็น 5,200 นะครับผม ครับใครอยากจะร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟหรือเปิดบุญเปิดโชคหรือใครโชคดีในวันนี้นะครับอยากจะเป็นเจ้าภาพ ก็สามารถนะครับโอนผ่านหมายเลขบัญชีของท่านพระอาจารย์โดยตรงได้นะครับผมเป็น 5,208 บาท54 สตางค์ พญานิรันดร์เจ้าเห็นใบไฟเฮียนบ่นี่นี่นี่แคป20854นี่นะครับผม แล้วใครอยากจะร่วมบุญนะครับเปิดบุญเปิดโชคในวันนี้นะครับก็จะเป็นหมายเลขบัญชีตัวนี้เลยนะครับผม ก็จะเป็นกรุงไทย 42803997778 หรือเบอร์ ID ไลน์นะครับผม 0625707395 0612424172 นะครับผม ครับก็ถวายภัตตาหารเป็นที่ เสร็จแล้วนะครับผม มาดูว่าท่านพระอาจารย์ นี่ครับค่าน้ำค่าไฟนะครับผมค่าไฟใครอยากจะร่วมนะครับผม นี่นะครับผมใครอยากจะร่วม ค่าไฟนะครับ นี่นะครับผม นะครับกำลังถวายภัตตาหารเสร็จนะครับผมวันนี้ท่านพระอาจารย์ท่านก็จะรีบหน่อย มีภารกิจนะครับผม
ถือว่าวันนี้เป็นวันพระ ขึ้น15 ค่ำเดือน 8หลังจากฉัน พระทหารเสร็จ อาจารย์ก็จะได้รีบ เดินทางไปร่วม ลงอุโบสถศีล ซึ่งวันนี้กำหนดการลงอุโบสถศีล อำเภอเขาสวนกวง ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกล พระอาจารย์ก็ ถือโอกาสฝันหวาน ก่อนก็จะฉันภัตตาหาร ถ้าฉันภัตตาหารเสร็จ ฝันหวานก็คงจะเดินทางไป ไม่ทันเวลา เพราะว่าเดินทางไปร่วมอุโบสถ ค่อนข้างไกล พระอาจารย์ก็อยากจะฝากให้ทุกคน หาโอกาสหาเวลา มาบำเพ็ญเพียรภาวนา ร่วมทำวัดสวดมนต์ ในช่วง ไตรมาส เข้าพรรษาปีนี้ ก็อยากจะให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจมาบำเพ็ญรักษาศีลเพราะว่าการที่เราเกิดมาเป็นชาวพุทธ เกิดมาเป็นคนไทย นับถือพระพุทธศาสนา นับถือพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้ง การนับถือ เราจะนับถืออันสูงสุดก็คือพระรัตนตรัย องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสบอกว่าการ กราบไหว้บูชา อันสูงสุดที่สุด ก็คือพระรัตนตรัย ทุกวันนี้ ชาวไทยหรือชาวพุทธทั่วโลกก็ กราบนมัสการกราบหลายสิ่งหลายอย่างแต่กราบที่ดีนับถือที่ดี ศรัทธาที่ดีก็คือ นับถือพระรัตนตรัย อย่างวันนี้พระอาจารย์ก็มี กิจของสงฆ์ที่จะได้เดินทางร่วมอุโบสถศีล ในครั้งนี้ ก็เลยจะเป็นการหลังจากนี้อาจารย์ก็จะฝันหวาน ช่วงเช้า ฝันหวานเสร็จก็จะฉันภัตตาหารเช้าฉันภัตตาหารเช้าเสร็จ อาจารย์คงจะได้รีบเดินทาง ไปร่วมอุโบสถศีลสามัคคีที่วัดหนองสองห้อง อำเภอเขาชนกวงจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับเจ้าที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9เพราะว่าเจ้าคณะจังหวัดก็จะเป็นประธานในครั้งนี้ อาจารย์ก็ไปร่วมพิธีอุโบสถศีลในครั้งนี้ พระอาจารย์ ก็จะฝันหวานดังเมื่อคืนนี้พระอาจารย์ก็ได้เดินจงกรม นั่งสมาธิบำเพ็ญภาวนา หลังจากนั้นพระอาจารย์นิมิต เห็นเด็กน้อย ผู้หญิงสองคน ใส่ชุดขาวมา อาจารย์นิมิตเห็นเด็กน้อยผู้หญิง สองคนใส่ชุดขาวมา ก้มลงกราบพระอาจารย์ อาจารย์ก็เลยถาม เด็กผู้หญิงว่าไอ้ตัวเล็กมาจากไหน ตัวเล็กบอกว่ามาบำเพ็ญเพียรภาวนารักษาศีลกับพระอาจารย์ปีนี้ หนู ขออยู่กับพระอาจารย์ช่วง ตลอดไตรมาส3 เดือนได้ไหมพระอาจารย์บอกว่าได้ หนูจะรักษาศีลอยู่กับพระอาจารย์เลยตลอด3 เดือนตลอดไตรมาสในปีนี้ หลังจากออกพรรษา หนูก็จะเดินทางกลับก็เลยถามว่าแล้วหนูชื่ออะไรล่ะลูก หนูชื่ออะไร คนแรกตอบว่าหนูชื่อออมสิน หนูชื่อเด็กหญิงออมสิน แล้วคนที่สองชื่ออะไรลูก คนที่สองหนูชื่อกินแบ่ง หนูชื่อกินแบ่ง แสดงว่าเด็กน้อยที่มารักษาศีลกับพระอาจารย์ในปีนี้ก็บอกว่า ขอ รักษาศีลกับพระอาจารย์ช่วงไตรมาสพรรษาปีนี้จะอยู่ ครบ3 เดือนก็จะเดินทางกลับเด็กหญิงคนแรกชื่อเด็กหญิงออมสิน เด็กหญิงคนที่สองชื่อเด็กหญิง กินแบ่งบอกว่าเด็กหญิงกินแบ่งอาจารย์บอกโอ้ชื่อเพราะนะลูกยังไงก็ตั้งใจอยู่ให้มันครบไตรมาสบอกหนูจะอยู่กับพระอาจารย์ครบไตรมาส3 เดือน แล้วทีนี้เด็กหญิงสองคนก็คุยกันว่าอาญาการมารักษาศีลนี้ จะให้พวกหนูรักษาศีลอะไร แล้วเลยถามว่าแล้วหนูจะเอาศีลอะไรล่ะลูก แล้วถามเด็กหญิงออมสินว่าออมสินจะเอาศีลอะไรลูก แล้วกินแบ่งจะเอาศีลอะไรลูก แล้วบอกว่า ไอออมสินก็บอกหนูขอศีลห้า กินแบ่งละลูกกินแบ่งหนูขอศีลแปดเอาไม่ได้นะลูกการรักษาอุโบสถศีลก็คือสมาทานศีลก็คือศีลแปด คือศีลแปดเป็นศีลอุโบสถศีล ช่วงวันพระเราบอกว่าช่วงวันพระเราต้องรักษาศีลแปดศีลอุโบสถศีลแต่เป็นปกติธรรมดาเราต้องรักษาศีลห้า หลังจากนั้น เด็กผู้หญิงสองคนก็เลยกล่าวกับพระอาจารย์ว่า เอาอย่างนั้น วันนี้ก็เป็นวันพระอย่างนั้นพวกหนูก็ขอ จะมาทานศีล อุโบสถศีลแล้วก็ขอเข้าพรรษากับพระอาจารย์ แล้วส่วนเด็กผู้หญิงสองคนว่าก่อนเราจะรับศีลเนี่ย เราไม่เขียนหวยให้พระอาจารย์ก่อนเหรอ ก่อนจะรับศีลไม่เขียนหวยให้พระอาจารย์ก่อนเหรอ ทางเด็กหญิงออมสินก็เลยบอกก็เขียนก่อน ก่อนรับศีล แล้วบอกว่าหลังจากนั้นเด็ก ผู้หญิงสองคน ก็ได้เขียนตัวเลข ให้พระอาจารย์ แต่บังเอิญช่วงในพรรษาวันนี้เป็นวันพระ พระอาจารย์ก็พูดมากไม่ได้ พูดไปมันก็จะเป็นสิ่งที่ ไม่ดี แต่เด็กน้อยอาจารย์นิมิตเห็นเด็กน้อยสองคน มาขอ อยู่วัด เด็กผู้แรกเด็กคนแรกคือเด็กหญิงออมสิน เด็กคนที่สอง ชื่อกินแบ่ง แสดงว่าเด็กสองคนนี้จะมาอยู่กับพระอาจารย์ช่วงไตรมาสพรรษาปีนี้ ครบถือว่าครบเลยล่ะครบ3 เดือนในปีนี้อาจารย์เห็นนิมิตเด็กน้อยผู้หญิงสองคนมาขอ รัตนาศีลกับพระอาจารย์ มันมาถกเถียงกันว่า คนหนึ่งจะเอาศีลห้าคนหนึ่งจะเอาศีลแปดแล้วหลังจากนั้นมันบอกว่าหนูช่วงอยู่วัดกับพระอาจารย์นี้หนูจะช่วยพระอาจารย์ จะให้โชคพระอาจารย์ ทุก ครั้งไป จนกว่าตลอดพรรษาจะออกพรรษา แล้วเด็กน้อยก็ได้เขียนตัวเลขให้พระอาจารย์ทั้งเด็กหญิงออมสินแล้วก็เด็กหญิง กินแบก แต่ทีนี้ พระอาจารย์ก็พูดอะไรไม่มากอาจารย์ก็ฝากไปทางช่อง YouTube ทางไอดีไลน์ คือเมื่อคืนนี้พระอาจารย์นิมิตเห็นเด็กน้อยผู้หญิงสองคนมาขอรัตนาศีล มาขอจำพรรษากับพระอาจารย์แสดงว่าเด็กน้อย ก็เปรียบเสมือนเทวดาแปลงร่างลงมา เพื่อจะมาบำเพ็ญภาวนากับพระอาจารย์ครั้งนี้ พระอาจารย์ก็อยากจะฝากคณะญาติธรรมทุกคนถ้ามีโอกาสก็ให้ทุกคนมาร่วม ทำวัดสวดมนต์ มาร่วมรักษาศีล บำเพ็ญภาวนา เพราะว่าเรามีโอกาส ที่จะได้สร้างบุญมีโอกาสที่จะได้สร้างกุศล มีโอกาสที่จะได้ทำความดีความงามเสริม ดวงตัวเองเสริมมงคลแห่งชีวิตก็คือการรักษาศีลบำเพ็ญภาวนา ในครั้งนี้มีโอกาสเดียวก็คือช่วงไตรมาสพรรษาครั้งนี้พระอาจารย์ก็อยากจะฝากให้ทุกคน ได้ ร่วมเดินทางมาทำวัดสวดมนต์มาบำเพ็ญภาวนาอยากให้ทุกคนไปวัดทำบุญถวายทานถวายสังฆทานไหว้พระสวดมนต์ ทำกิจกรรมของสงฆ์ แม้แต่เด็กน้อยก็ยังมา แม้แต่เด็กก็ยังมา รักษาศีลบำเพ็ญกับพระอาจารย์ อย่างเด็กน้อยมาเมื่อคืนนี้พระอาจารย์ก็ถามเขาจะอยู่ครบไตรมาส3 เดือน แล้วก็จะให้โชค ตลอดพรรษาปีนี้ อย่างเมื่อวานเมื่อ2 วันที่แล้วพระอาจารย์ก็ได้ทำพิธี วันแม่ แล้วก็ได้รับบริจาค สบู่ยาสีฟันผงซักผ้าน้ำยาล้างจานแล้วก็แพมเพิร์ส ก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงที่จะนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้แล้วก็จะนำสิ่งของไปถวายยังวัดต่างๆที่ขาดแคลน คณะญาติธรรมทุกคนถ้าอยากร่วม บริจาคกับพระอาจารย์พระอาจารย์ก็จะรับบริจาค จนถึงสิ้นปี ถ้าคณะญาติธรรมทุกคนมีความศรัทธาอยากซื้อมา ร่วมบริจาคกับพระอาจารย์ก็ซื้อมาได้ตลอดซื้อมาได้ เรื่อยๆสิ่งของเหล่านี้ก็จะถูกนำไปช่วยเหลือ ผู้ยากไร้ยิ่งความจำเป็นที่สุดก็คือเรื่องแพมเพิร์สผู้ใหญ่เพื่อจะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ในครั้งนี้แต่ละหมู่บ้านมีผู้ป่วยติดเตียงมากมายพอสมควร อย่าง จำทุกหวังทุกคนหวังว่าทุกคนคงจะ จำได้เมื่อคืนพระอาจารย์นิมิตเห็น เด็กน้อยผู้หญิงสองคน มาขอ รักษาศีล รักษาศีลเด็กน้อยคนแรกชื่อเด็กหญิงออมสิน เด็กหญิงคนที่สองชื่อเด็กหญิงกินแบ่ง เด็กหญิงคนหนึ่ง เด็กหญิงคนหนึ่งมันบอกหนูขอศีลห้าเด็กหญิงคนหนึ่งมันบอกหนูขอศีลแปดทีนี้มันก็จะมาทุก8ค่ำ หรือ15ค่ำมันจะมาแต่ทีนี้พระอาจารย์บอกถ้ามาแล้วก็ไม่ต้องไปแล้วลูกก็อยู่นี่เลยแหละแล้วทีนี้ก็แสดงว่าสองคนนี้จะมาจำพรรษากับพระอาจารย์แล้วก็ให้โชค กับพระอาจารย์ปีนี้ก็ฝากไปยังคณะญาติธรรมทุกคน ถ้าอยากโชคดี ถ้าอยากมีเงินถ้าอยากดวงดี ปีนี้เป็นปีที่ดี ที่มีเทวดา สององค์มาร่วม จำพรรษากับพระอาจารย์ในปีนี้เป็นเทวดาที่ให้โชคเป็นเทวดาที่มหาโชคเป็นเทวดาที่มั่งคั่งร่ำรวยนำทรัพย์สินเงินทองมาให้ก็อยากให้ทุกคน มาร่วม ทำบุญทำกุศล แล้วก็วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะญาติธรรมทุกคนที่ได้ร่วมทำบุญ ในครั้งนี้ส่วนตัวเลขที่เด็กหญิงสองคนเขียนให้พระอาจารย์อาจจะ ให้ผ่านทาง ID Line เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่ เอาช่วงนี้ช่วงพรรษาพระอาจารย์ก็จะไม่ได้พูดอะไรมากมาย ครั้งต่อไปบางครั้งอาจารย์อาจจะไม่ค่อยได้ฝันหวานอะไรมากมายพูดอะไรก็ไม่มากมายเพราะช่วงพรรษานี้อาจารย์ก็ต้องคอยระมัดระวังอย่างมาก อย่างวันนี้ก็ขอ อนุโมทนาบุญขอบุญกุศลเหล่านี้จงดลบันดาลให้คณะญาติธรรมทุกผู้ทุกคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจดังปรารถนา ขอให้คณะญาติธรรมทุกคนโชคดีมีชัย ถูกหวยรวยเงินหมดหนี้หมดสินปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังปรารถนาปรารถนาเงินก็ขอให้ได้เงินปรารถนาทองก็ขอให้ได้ทองวันนี้ขอให้ทุกคนทำบุญแล้วก็ขอให้โชคดีทำบุญแล้วก็ขอให้ถูกหวยรวยเงินทำบุญแล้วก็ขอให้ได้ดังใจทำบุญแล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ
สาธ
เตรียมตัวหยาดน้ำรับพร
ุ เอานะครับผม ครับผมก็
ยะถาวาริวหาปุราปริปเรนเตสาครัง
ฝันหวานไปแล้วนะครับผม ท่านฝันหวานนะครับมีเด็กน้อยผู้หญิงหรือเทวดานะครับสองลูก
เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ
มาจำพรรษานะครับกับท่านพระอาจารย์
อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิญญตุสัพเพปริตุสังกปา
คนหนึ่งถือศีลห้า คนหนึ่ง ถือศีลแปดนะครับผม
จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโย
ครับค่าน้ำค่าไฟนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับผม
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต
นี่มีความหมายนะครับผมมีความหมายนะครับ ค่าไฟนะครับ ใครที่โชคดี
ภาวัตวันตารายโยสุขีติกายุโก
นี่นะครับผมอยากจะเป็นเจ้าภาพค่าไฟนะครับผมหรืออยากจะร่วม
ภาวะปฏิวาทนาสีริสนิจัง
เปิดบุญเปิดโชคในวันนี้นะครับค่าน้ำค่าไฟ
วุฑาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ก็สามารถนะครับโอนผ่านหมายเลขบัญชีนะครับผมแล้วก็
ภาวันตุ สัพพมังค
ID Line อยู่ข้างล่างนะครับ
ลังอารักขันตุสัพพเทวตา
ร่วมอนุโมทนาบุญแล้วก็สามารถส่งสลิป
สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
เข้าไปทาง ID ไลน์ได้นะคะคุณแม่น้องนิว ทางไลน์ ขออนุโมทนา
นี่นะครับผม
ภาวันตุสัพพมังค
สำหรับผู้ที่ร่วมบุญมาแล้วในมื้อนี้นะคะ
ลังอารักขันตุสัพพเทวตา
ไลน์นะครับผม อันนี้ค่าน้ำค่าไฟ
สัพพธรรมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
นี่นะครับ 208 กับ 54 นะครับที่เป็นตัวนะครับสำหรับตัวเลขของที่เจ๊อยุธยานะครับผม
ภาวันตุสัพพมังคลังอารักขันตุสัพพเทวตา
เดี๋ยวที่สอนก็จะให้ดูท้ายคลิปนะครับก็จะเป็น 831 เลขเจ๊อยุธยาจับปิงปองนะครับผม
สัพพสังฆานุภาเวนะสดา โสทิ
นี่นะครับ
สำหรับงวดที่แล้ว
ถามที่สอนนะครับ FC นะครับ ถามทางไลน์นะครับผม
731 2546
ก็จะเป็น
เดือนนี้ก็จะแพงหน่อยนะคะสำหรับใครอยากร่วมบุญ
831 แล้วก็ 43 อันนี้ ตัวเลขนะครับผม
ช่วยค่าไฟท่านพระอาจารย์
ตัวเลขของเจ๊อยุธยาที่จับลูกปิงปองนะครับผม ก็จะเป็น 831 แล้วก็ 43
ก็จะทำตามอยากช่วยค่าน้ำค่าไฟ
ข้าว3สอบนะครับผมข้าว3สอบ
หรือว่าตัวเลขจับปิงปองของเจ้
ตัวเลขจับปิงปองนี้นะครับค่าน้ำค่าไฟใครอยากจะร่วมบุญในวันนี้นะครับผม
จับปิงของเจนะคะท่านผู้ชม
นี่นะครับผม
831กับ43นะคะ831กับ 43
เอานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่สอนก็จะขอจบไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับผมให้ทาง FC ทุกคนทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังเด้อ สวัสดีครับ
ให้ดูหมายเลข
อย่างนั้นบัน
นี่นะครับ เลข จับปิงปองนะครับ 831 43 นะครับ